สวัสดีครับ World of Speed 9951 ครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ Toyota Explorer Racing Car Thailand ครับมาให้ท่านชมถึง 2 รุ่นการแข่งขัน OK1 OK2 แล้วก็ Special Car Club ครับณสนามจังหวัดอุตรดิตถ์ครับเอ้ามาดูในรุ่นแรกกันก่อนครับในรุ่นของ OK1 OK2 นี่รถทั้งหมดนี่18 คันด้วยกันโอ้โหมาแล้วสวัสดีครับว่าใครวะจิมมี่ฮิล <laughs> เห็นเมื่อกี้จิมมี่ฮิล นี่ไม่ว่าจะเป็นประนะ บุญยพริกิจครับ ตีภพสิริปุลท่านผู้ชมทางด้านนี่เยอะมากเลยทีเดียวเอาแล้วมาดูสัญญาณไฟแดงดับขึ้นมาเปิดสวยๆขึ้นมากระชากขึ้นมาหมายเลข9ครับขึ้นนำตีภพสิริปุลครับขึ้นนำมาจากฝูงแล้วตรงนี้ตามมาด้วยหมายเลข77ครับปรมะบุญยภูวกิจก็ตามมาเป็นอันดับที่2 114มาอีกคันหนึ่งแล้วโมโห444ครับ444คุณพันธ์แสงงาม นี่ครับ444อยู่อันดับที่3ที่4ที่5ที่6เรียงกันมาครับสนามของเฉพาะกิจหรือว่า street circuit นี่ความยาว2กิโลเมตรครับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับตรงนี้ yellow zone ห้ามแซงธงเหลืองขึ้นมาอย่างนี้นี่เขตห้ามแซงใครแซงโดนบวกเวลาเพิ่มหลังจากการแข่งขันจบนี่30วินาทีเพราะนั้นต้องเข้าแถวต้องเข้าแถว <laughs> เอาและหลุดจาก yellow zone มาแล้วนี่มาดูหมายเลข9กับ77นี่ปรมะบุญยปุญญกิจนี่ ขึ้นนำไม่นำเลยครับตามเลยครับตามเลยครับตีภพสิริปุลสองคันนี้ครับโอ้โห ระวังฮอนด้านี่อ้าว444นี่3กับ4ครับ3กับ4ครับอนุวัฒน์ทศราชนี่รถหมายเลข1 444คุณพันธ์แสงงาม อันดับ3และอันดับที่4 yellow zone ตรงนี้อย่าแซงครับแม่ ทำไมบังคับเป็น yellow zone บรรลัยเลยครับตรงนี้นี่เพราะ track มันแคบนี่เอาละหลุดจากธงเหลืองมาแล้วนี่ซัดกันเต็มเหนียวได้เลยหมายเลข14ครับตอนนี้หมายเลข14ครับถาวรเป่งกลาง ขวาอีกทีหนึ่งโอ้โห track มันแคบครับ street circuit สนามเฉพาะกิจ หน้าศาลากลางเลยครับแข่งกันหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์เลยครับหน้าอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักครับโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวสนามต่อไปนี่สนามที่6สนามสุดท้ายนี่จะไปหวดกันครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์เหมือนเดิมครับวันที่25 26 27 28ที่ถึงนี้ครับเดือนธันวาคมเป็นสนามสุดท้ายเปิดปิดฤดูกาลครับไม่ใช่เปิดปิดฤดูกาลครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่นี่ผู้นำหมายเลข1เอ้ยหมายเลข77กับหมายเลข99นี่หมายเลข9นี่ยังเป็นผู้นำตีภพสิริปุล เบียดเข้าไปบีเข้าไปชิดเข้าไปครับพระประมะบุญยภูวกิจ2กิโลครับ2กิโลเท่านั้นครับระยะทางนี่เบียดเข้าไปนวดเลยครับเริ่มนวดแล้วตอนนี้ หมายเลข77ปรมะเริ่มนวดเข้าไปมาดูกลุ่มหลังครับกลุ่มหลังโอ้ยหมายเลข1อยู่อันดับที่3ครับนี่3กับ4หมายเลข1กับ96หมายเลข96ธีรพลวงศ์ปราณิตครับอ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับรายการ World of Speed สนับสนุนโดย
สปอร์ตที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็น Racing DNA พันธุ์แท้ สูตร Super Sport Automatic All New Yamaha Aerox.
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย อย่าให้เครื่องยนต์เสียหายก่อนเวลา แว็กวัน Easy Multi-Purpose Oil Spray สเปรย์น้ำมันอเนกประสงค์ แว็กวัน ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ ครับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับหมายเลข14หมายเลข14ถาวรปรางกลางนี่อยู่อันดับที่7ครับโอ้โห นี่อันดับที่7อันดับที่8หมายเลข87อีกคันหนึ่ง87นี่ธีระวรรณสนาสินครับเวียนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาผ่านแล้วครับผ่านขึ้นมานี่โอ้โห87ที่นี่ขยับขึ้นมาอยู่ที่5เลยครับ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย87นี่ ธีรศักดิ์ครับวรรณธนาสินครับ นี่ใช้ Honda 3 ดอ82อีกคันหนึ่งครับเป็นรถโฟก รถโฟก82นี่เป็นของจิมมี่ฮิลเป็นนักแข่งต่างชาติจากพัทยาครับ 29 นี่ผ่านขึ้นมาจิมมี่ฮิลโดนครับอย่างนี้นี่หมายเลข29ธนพัฒน์ครับธนพัฒน์เลิกยามผ่านจิมมี่ฮิลขึ้นมาจอดครับหมายเลข19จอดครับอุ้ยวิทยุธรรมดวงแก้วครับจอดไปอีกหนึ่งคันครับเอา77ใครไม่เกี่ยวถอยไปนอกรอบครับติดรถนอกจิมมี่ฮิลหลบไปหลบไปมาแล้วครับนี่คือผู้นำ77นี่ปรมะบุญญภูกิจครับ หลบสิครับหลบครับผมหลบให้แล้วครับหลบให้แล้ว <laughs> นี่คือผู้นำครับ77อ้าวแล้วยังไงหมายเลข9หายไปไหนครับโอ้ไปเสียจังหวะตรงไหนครับทำให้ปรมะบุญญากิจหมายเลข77ขึ้นนำเป็นเจ้าฝูงแล้วตอนนี้อยู่นู่นเลยครับโอ้ เอาธงฟ้ายก2คันนี่3คันนี่หลบไปครับหลบไปครับหมายเลข9เข้ามาครับหมายเลข9เข้ามาต้องหลบให้ครับนี่ครับคันที่2คันนี้ที่2อยู่นี่โอ้โหติดรถนอก3คันเลยครับตอนนี้ โอ้ยากเลยครับตีภพสิริปูนแม่ไปพลาดนิดเดียวครับแล้วมาติดรถนอกรอบอีก3คันอย่างนี้นี่ทำให้หมายเลข77ครับปรมะบุญญาภูวกิจนี่ดีดหนีออกไปเลยทีเดียวโอ้โหติดรถนอกรอบ3คันเลยครับธงฟ้าก็โบกแล้วไม่หนี track street circuit track มันแคบครับ มันไม่กว้างครับไม่ต้องกว้างต้องหาทางครับนี่คือผู้นำครับ77ปรมะ บุญญภูวกิจครับนี่สบายสบายครับ ทั้งหมด12รอบ12รอบรอบละ2กิโลโอ้โห ไม่ใช่2กิโลกับอีก2ขีดไม่ใช่นะ2กิโลเมตรนะครับโอ้โห อ้าวมาดูคันนี้คือสนามเฉพาะกิจครับเอารอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายมาแล้วปรมะบุญยภูวกิจครับหมายเลข77ครับคันนี้ธงหมากรุกโลอยู่ตรงนี้รับธงหมากรุกเป็นคันแรกคันนี้ไม่เกี่ยวมาแล้วนี่ที่2ครับหมายเลข9ตีภพสิริปุล มาเป็นอันดับที่2แล้วก็ที่3อนุวัฒน์ทศราชอันดับที่3ธีรศักดิ์วรรณธนสิทธิ์ที่4แล้วก็คชพันธ์แสงงามอันดับที่5ครับนี่คือในรุ่นของโอเค1โอเค2ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในรุ่นต่อไปครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
อย่าทิ้งตัวเอง อย่าทิ้งสัญชาตญาณสปอร์ตในหัวใจ ได้เวลาพาตัวเองกลับมา ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic Yamaha Aerox เท่านั้น
ใหม่ All New ADV 160 เครื่องยนต์ 157 cc ESP Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ SUV Bike All New ADV 160
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give a shit. I do what I want when I wanna do it.
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย เพิ่มมนต์เสน่ห์ให้เบาะหนังตัวโปรดด้วยผลิตภัณฑ์แว็กวันโก แว็กวัน ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ ครับมาชมกันต่อครับแหมรุ่นนี้ไม่มีครับใน walk <laughs> ไม่ใช่ walking นะครับรุ่นนี้ครับท่านผู้ชม Special Car ขับครับเป็นรถขับครับทั้งหมดนี่31คันโอ้โห สนามเฉพาะกิจ2กิโลรถ31คันครับพี่น้องที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับหน้าศาลากลางหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงลายครับมาดูป้าย3นาทีจากสาวสวยของเราปล่อยแบบ rolling ซะครับไฟแดงดับขึ้นมาปั๊บขึ้นมาจากฝูงเป็นของใคร88หรือ89น่าจะเป็น89ครับ89นี่ขันทีทรัพนีครับขึ้นนำไปจ่าฝูงมาแล้วแม่คงนี่น่าหวาดเสียวครับคงหนึ่งนี่มันน่าหวาดเสียวจริงๆคงนี้อันตรายมากครับ <laughs> สงสารนะเจี๊ยบครับยืนอยู่กลางเกาะสนามนี่หลุดขึ้นมาไม่เป็นไรมีกองยางอยู่มีกองยางอยู่ รุ่นนี้แข่งกัน6รอบสนามพอครับแข่งเยอะไม่ได้ครับรถ32คันนี่ไม่ได้เลยทีเดียว เลี้ยงกันมาครับ chicane ครับ chicane เลียบรางรถไฟเข้า เขต yellow zone นี่ตรงนี้ต้องดักตรงนี้ครับไม่ดักบรรลัยเลยครับ <laughs> โอ้ ต้องดักในเขต yellow zone เขาเรียกเขตห้ามแซงต้องเลียงแถวครับเลียงแถวลงมาโอ้ยนั่นตุยเข้าไปกองยางนี่เห็นไหมขนาดมี yellow zone ยังชนกองยางพี่น้องเอาไฟเขียวอยู่ข้างหน้าซ้ายมือเลยไฟเขียวมาแล้วเต็มที่เต็มที่เลยครับเอาเจ้าที่รีบริมเลียงกองยางดูเลยครับตรงนี้แม่เล่นกองยางไป5เส้นอ๋อ โอ้โหรถ32คันเข้าแถวรถติดครับรถติดครับโอ้โห89ขันติมานีอสัพมณีครับยังเป็นจ่าฝูงยังเป็นผู้นำตามมาด้วยหมายเลข152ครับสุทธิพงษ์โรจน์นครินทร์ มาเป็นอันดับที่2ที่3ตอนนี้เป็นของใคร พัชระโรครับหมายเลข55อุ้ยมีเบียดนิดหนึ่งครับไม่เป็นมีปัญหาไม่มีปัญหาทักทายขออภัยได้ สั่งขนมกินกันมากได้มากกว่านี้191แวบแวบมาจากไหนวะ191ทศพลโกศนันท์ก็มาจากโน่นมาจากจันทบุรีคันนี้โอ้ยลูกชายนวีโกศนนท์ ใช้โตโยต้า DX ครับโอ้โหไอ้รถคันนี้ไปทางเรียบทางฝุ่นไปหมดครับแต่งช่วงล่างอย่างเดียวโอ้โหเอาเข้าเขต yellow zone อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ทศพลไม่ใช่ทศพลดิทศพลโกศานนท์กำลังไล่เบียดบีด หมายเลข143วัชระประนิตครับ นี่คือกลุ่มหลังครับโอ้โหรถมาแล้วรถ32คันแล้ว track ความยาวมันอยู่ที่2กิโลเท่านั้นครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
ที่สุดคือ Max ที่เหลือก็แค่ใจ ใหม่ Yamaha X-Max Tech Max
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ดำเงางามจนเงาตาแตก สเปรย์เคลือบเงายางรถยนต์แว็กวันโก ผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับยังอีลุงตุงหนังเหมือนเดิมครับรถมันเยอะ track มันสั้นรถมันเยอะ track มันแคบเพราะว่าเป็น stage circuit ครับสนามเฉพาะกิจ แข่งกันกลางเมืองอุตรดิตถ์เลยครับหน้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ครับหน้าอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ผู้นำยังเป็นหมายเลข 89 431 นี่วัชระประณีตครับอยู่อันดับที่ 10 ครับ อันดับที่ 10 นี่ 431 นี่อยู่อันดับที่ 10 ในรุ่นของ class 4ในรุ่นนี้มี class A class B class C แล้วก็ในรุ่นของ Super New Gen ครับโอ้ยสารพัดรุ่นนะครับไม่เป็นไรครับเราดู overall กันดู overall ครับแข่งขันจบเดี๋ยวแยกรุ่นให้ครับแยกว่าเราเอาผล overall 430 ครับลิมคุงไลครับเป็นนักแข่งต่างชาติอีกคันหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้ผ่านแป๊บๆไปรุ่นนี้นักแข่งต่างชาติเจอกันลิมจุงยงลิมจุงใยแยมจิงพุกโอ้สารพัดยิมครับ <laughs> อ๋อ เอามาดูผู้นำกันดีกว่าครับผู้นำตอนนี้เป็นของรถหมายเลข89นี่ครับโอ้ย430มา430ลิมคุงลิงลิมคุงไลครับ <laughs> นี่ครับเป็นนักแข่งต่างชาติใช้โตโยต้าครับคันนี้นี่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทีมงานของมิสเตอร์ควักครับควักเบนควักนะเบนควักนำมาโอ้โหเยอะเยอะเยอะนะเบนเปียงเปียงเปียงอย่าลืมสับตะไคร้ให้นายงด้วย เอาแล้วมาดูผู้นำครับผู้นำ89ขันติทิพดีอยู่ที่1 152หมายเลข152อยู่อันดับที่3ตอนนี้พัชระโร55ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่3โดยมีสพลครับสพลเคยู โอ้ยขายอะไรเนี่ยหมายเลข120ครับชื่อสพลครับสพลนี่ตามมามันอยู่อันดับที่4ครับแล้วก็ภูพานวัชรพงศ์127นี่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่5โอ้ บอกแล้ว32คันนี่ เยอะจริงๆอันดับที่6พงศิษฐ์พิลึกครับนี่ มีโตโยต้าคันหนึ่งครับ155โอ้ย155คันนี้อยู่ท้ายเลยครับสนั่นสีโทกเนี่ยอยู่อันดับที่26 89มาแล้วคันสีแดงๆคันนี้ครับโอ้และเป็นรอบสุดท้ายของเขาครับเป็นรอบสุดท้าย มาแล้วครับธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้านี่1 2 3เรียงกันมาเลยครับอันดับ1อันดับ2อันดับ3เรียงกันมาเลยเรียบร้อยรับธงหมากรุกครับ อันดับที่1หมายเลข89ขันติทิพมณีอันดับที่2 152สิทธิพงษ์โรจนครินทร์อันดับที่3 55พัชระโรอันดับที่4ครับสพลเตชะสุมาและอันดับที่5ครับภูพานรัชวงศ์ครับเรียบร้อยครับใน class B class B class C 3 class รวมเป็น overall ครับก็ต้องขอขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนรายการ World of Speed 9951ครับก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ YS โช้คอัพของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก คลิงเซนล่าผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่แล้วก็แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ เบรกอย่างมั่นใจครับใช้ลันซับครับรายการ World of Speed 9951ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียว วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนยงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ